สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสมายกับพี่ฮารุกำลังตีปิงปองอยู่นะคะ ได้ของเล่นใหม่ กำลังเห่อเลยค่ะ สั่งมาจาก Shopee นะคะ 160 บาท รู้สึกว่าเด็กๆกำลังตื่นเต้นกันใหญ่เลย เล็งให้ตรงสิคะ เล็งให้ตรงสิคะ จริงๆมันมีตัวยึดอยู่อีก3ตัวนะคะ แต่เราไม่ได้ยึดเพราะเดี๋ยวเราจะต้อง เอาไปเล่นที่อื่นอีก มันเป็นพลาสติกเฉยๆนะคะ เป็นตัว แล้วก็มีตัวยึดให้อีก3ตัว มีลูกปิงปองให้อีก2ลูก รวมทั้งหมดเป็น3ลูก เอาจับไว้ตรงกลางเลยลูก วางไว้ตรงกลาง ยืนตรงนั้นแหละ แล้วก็ตี อย่างนั้นแหละ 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 อย่าตีตบ อย่าตีตบ ตีแบบยกขึ้น อย่างนั้นแหละ อย่างนั้น น้องไม้ต้องรับให้ทันค่ะ ยก วางตั้งไว้ วางตั้งไว้ลูก มารับเร็ว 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 อย่างนั้นเลยลูก โอเค ไป มาถอยหน่อยเร็ว มาถอยหน่อย มาตีเร็ว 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 ตามให้ทัน เร็ว โอเค โอเค
แข็ง อะไรอะ ไม่รู้อยากทำแบบนี้
เอายกตี ตี ตีขึ้น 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 มาให้โดนอ่ะลูก มาให้โดน พี่ลูกไม่จับ เอาเร็ว อันนั้นไง มาโดนแล้วเก่งจังเลย อ้าว ชน ชน เออ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว พี่รู้โดน โดน เอาพี่รู้ตบ ตบ เอ้ ไอ้เย่ โอ้ กระเด็นเลย เออ ตี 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 ตีแล้ว ตีแล้ว โอ้ ไม่ ไม่ตีเร็วไม่ตีเร็ว โอ้โหโอ้ตีเร็วตีเร็ว ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาเฮ้ยพี่รู้ตีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ พี่รู้เรียนว่ายน้ำเสร็จแล้วดูดิมาหัวฟูไปเลยสระผม
แต่ไม่ไปมันไม่ไปอ่ะ
<laughs> เอาวางลงเร็ววางลง ไม้วางลงเร็ว
พี่มาเอามือแตะ
แล้วถอยไปหน่อยถอยห่างๆหน่อยลูกเดี๋ยวจะตีไม้จะตีโดนกัน เอออย่า อ่ะโดนไหมจะโดนไหมจะโดนไหม โดนไหม ระวังโดนน้องระวังโดนน้อง พี่รู้ พี่รู้ไม่ตีเล่นลูกเอาเร็วเร็วเร็วตีดีๆลูก
แล้วเขาที่มาแล้ว
แล้วคอพี่มาเลยเอาไปติดตรงนั้นน่ะพี่รู้ตีแล้วพี่รู้ตี ไม่เว้นให้พี่รู้ตีบ้างสิเอามันไม่ไปหาพี่รู้เลยอ่ะ มันเอียงไปหาพี่มาอย่างเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่ขยับอันนั้นให้
พี่มา
อ้าเข้ากระป๋องเลย เออติดมือติดมือติดมืออ่ะติดนั่นแหละอะไรอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออโอเค โอเค มารับไม่ทันมารับไม่ทัน <laughs> มารับไม่ทันแล้วมารับไม่ทันแล้วตีแรงๆตีแรงๆอ้า มาต้องถอยหลังให้อยู่หลังเส้นแดงนะจะได้ไม่โดนนะลูก ได้ไม่โดนตาอีกนะ <laughs> ไม่โดนทำไม เออ โอเคเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยอย่างนั้นแหละ เก่งมากเก่งมากเลยเก่งมากเลย เก่งจังเลยเอออย่างนั้นแหละตีให้โดน ตีให้โดนเออตีให้โดน โอ้โห เอออย่างนั้นแหละเอาเร็วไอ้ยะ สุดยอดสุดยอด เออเออตีติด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 
ไปแล้วที่ตันคือพี่มา
แฮะ อ่ะตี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  เอาเร็วเร็วเร็วถอยไปถอยหน่อยเร็วเร็ว เออดีอย่างนั้นแหละอ่ะเอาคุณรู้วิ่งชนรถแล้วเนี่ย รถบุบแล้วเนี่ย ตีขึ้นมาตีขึ้นมาตีขึ้นพี่รู้ตีขึ้น รู้ตีขึ้นเออไอ พี่รู้มาอยู่ฝั่งนี้ เออเอาตีเร็ว ตีเร็วมาไม่จับมาไม่จับตีเร็ว ไม่ดึงไม่ดึง อย่าดึง เออ เอาตีเลยตีเลย เอ้าไม่โดน พี่รู้ตีเอ้าพี่รู้ตีโดนด้วยพี่รู้ตีโดนด้วย พี่รู้เดี๋ยวโดนเอาถอยเอาวางที่เส้นแดงหน่อยเร็ว ขยับขยับหน่อยเร็ว ปิงปองปิงปองค่ะ ปิงปองตีปิงปอง ปิงปองมีลูกสีขาวกับสีเหลืองเหลืองส้มส้ม
ตีไม่ได้ น้องใหม่ ไม่รู้อ่ะหนูอยู่ที่เฉ แนน ไม่มาหาพี่ไหน ห้ามจับ ห้ามจับนะป้าแมง
โอเค
โอ้ย
เอ้ยมาต้องถอยหลังหน่อยไม่งั้นเดี๋ยว
ห้ามจับนะ
โดนไม้นะ อ้า
ห้ามจับ ห้ามจับห้ามจับ อ้าว ห้ามจับอยู่ไม่ได้
ตีเลยตีเลยค่ะไม่ต้องจับ
อ้าว
เอาลุกขึ้นยืนเร็ว
กดเตี่ย
ลุกขึ้นยืนมันสกปรก
เตี่ย เฮ้ยกดกด เฮ้ย ไม่
มาตีได้ไหมถ้ามาตีช้ามันจะไม่โดนลูก
ไปหาสมัยไปไปหาสมัยไปหาสมัย
น้องมาตีช้าเกินไปมันไม่ตีมันยังไม่โดนนะสิลูก
ไป หาสมัย ไปหาสมัย ไปหาสมัย ไปหาพี่ ตีทำไมรู้ไหม รู้อยู่ที่
เป็นไงบ้างคะของเล่นปิงปองสนุกไหมคะ ให้กี่คะแนนดีคะ
100 คะแนน1,000
โอ้ให้100คะแนนเลยเหรอคะ
ว้าวดีเลย
น้องไม้ให้กี่คะแนนคะของเล่นชิ้นนี้คะ
60%
โอ้60%เลยเหรอคะน้องไม้ให้กี่คะแนนคะของเล่นปิงปอง
10ค่ะ
โอ้10คะแนนเต็มเท่าไหร่คะ เต็ม10เหรอคะโอ้ให้คะแนนเต็มเหรอคะ โอเคเก่งเก่งหนูชอบหนูเล่นแล้วหนูมีความสุขก็โอเคค่ะ
ทำไมให้คะแนนน่ะเต็มแต่ได้เยอะดิ่มเยอะเยอะ
น้องๆหาซื้อมาเล่นได้นะคะ
เย้ชนะแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเล่นต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ
10 คะแนน พี่เป็นคนจับแล้วทำไมจะเป็น